ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเนาะสวัสดีครับมาเจออีกคลิปหนึ่งแล้ว กับผมยอดจันทบุรีรีวิวบ้านบ้าน วันนี้จะมารีวิว น้ำยา Apicot จาก What's the JUICE นะครับ อันนี้เป็นสายผลไม้นะ Apicot ก็เป็นพวก ถ้าไปหาค้นหากันจริงๆก็คือมันเป็นบ๊วยอะครับ เป็นบ๊วยเนาะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งต้นกำเนิดผลิตมันต้นกำเนิดการปลูก Apicot เนี่ยจริงๆต้นกำเนิดของมันจริงๆมันอยู่ประมาณประเทศจีนนะครับเป็นต้นกำเนิดเลย แล้วก็อาจจะมีการขยายสายพันธุ์ไปอเมริกาไป ออสเตรเลียไปหลายๆประเทศนะครับที่เอา Apicot ไปปลูก ก็คือบ๊วยนั่นเองนะ ก็อันนี้ก็คือทางเว็บเขา เว็บ The Juice WTJ นะครับ แล้วก็ Insgate ก็คือเขานำเข้าหัวกลิ่น นิก PGVG จากสหรัฐอเมริกาเองโดยตรงนะครับก็คือ ประมาณนั้นคือเขาเอาเข้ามาเองแล้วก็ มาทำการผสมนะครับนิก PG VG หัวกลิ่นต่างๆพร้อมกันสตีฟเป็นเวลา15วันพร้อมใช้ได้เลย นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด 30 ml นะครับนิก 4 นะครับ PG 50 VG 50 นะสำหรับตัวสายผลไม้ถ้าหากว่าเป็นสายขนมก็คือ PG 40 VG 60 นะแต่อันนี้ก็คือ PG 50 VG 50 คืออย่างละ50 50 1ต่อ 1ก็เป็นสาย Apicot เป็นหัวกลิ่น Apicot เป็นกลิ่น Apicot นะ ก็จะมีมิติแล้วก็เย็นในระดับกลาง ซึ่งก็ประมาณ ถ้าเย็นสุดคือ3อ่ะ ผมก็ให้ตัวนี้อยู่ประมาณระดับ2นะครับ คือแต่ก็รับได้อะครับเป็นเย็นที่แบบมันก็ไม่เชิงว่า2มากอะประมาณกำลังเริ่ม2หรือใกล้จะ2เต็มอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้เย็นมากเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นก็คือมันจะอยู่ระดับเย็นกำลังดีคือผมรับได้เพราะโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ ไม่ชอบดูดเย็น โดยตัวผมนะแต่ถ้าเย็นก็คือดูดได้คือถ้าหากว่าแบบ นิดๆหน่อยๆอะได้แต่ถ้าหากว่าประเภทแบบว่าให้ใช้ทั้งวันเนี่ยไม่ใช่ผมอะ คือบางตัวผมเก็บเอาไว้ก็เย็นก็วางเอาไว้แบบบางทีก็วางไว้นานเลยอะกว่าจะหมดเพราะว่าบางทีเย็นผมดูดมากแล้วต่อมบางทีผมอักเสบจริงๆผมชอบเย็นแหละแต่ว่ามันคล้ายๆว่าหลังๆผมดูดแล้วมัน ต่อมทอนซิลผมมันอักเสบผมก็เลยแบบไม่ดูดเย็นคือมันเป็นมาตั้งแต่คราวสมัยยังดูดบุหรี่แล้วล่ะ ดูดบุหรี่เย็นๆพวกสายฝนมามูโร่อะไรพวกเนี้ย หรือว่า LM เขียวอะไรเงี้ยมามูโร่ไรท์ หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ละโมโมโลอะไรคือไม่ได้ดูดนาน แล้วก็พวกเย็นๆนะครับคือพอดูดมามันก็รู้สึกเจ็บทอมซิน ผมก็เลยไม่ค่อยดูด หลังๆก็มาเปลี่ยน จนมาดูดบุหรี่ไฟฟ้าถึงรู้ว่าอ๋อเราแพ้สารเย็น คือเรา ต่อมทอมซินมันเริ่มไม่ถูกกับสารเย็นอ่ะจริงๆดูดมาหลายปีแล้วก็เพิ่งมาเป็นได้ไม่กี่ปีนี่เองก็เลยแบบ หลังจากเลิกบุหรี่ก็ มาดูดน้ำยาตัวนี้ถึงรู้ว่าอ๋อเราไม่ถูกกับสารเย็นนะทอมซินมันไม่รับ ประมาณร่างกายต่อมทอมซินมันไม่รับกับสารเย็นเท่าไหร่ ประมาณนั้น อันนี้จะเย็นอยู่ระดับ ไม่มากครับเย็นอยู่ระดับกลางๆ พอดีพอดีก็คือถ้าหากว่าใครดูดนะครับอันนี้อยู่ประมาณนิก4 30 ml นะครับ กลิ่น Apicot ก็คือกลิ่นบ๊วยนะ ก็ เป็นน้ำยาที่ดีครับเป็นน้ำยาที่ดีตัวหนึ่งของบ้านเราเลยทีเดียวของคนไทยนะครับ What's the JUICE นี่เป็นน้ำยาไทยนะส่งมาให้จากทาง What's the JUICE เขาก็ผลิตน้ำยาที่ดีมีคุณภาพ จัดว่าเด็ด นะครับสำหรับใครที่ชอบตัวเนี้ย ผมชิมมาบ้างแล้วล่ะ ผมมีความรู้สึกแบบถ้าใครที่ชอบน้ำยามาเลเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อมาเลก็ได้อุดหนุนของไทยเรานี่แหละนะผมบอกเลยว่าเด็ดมาก นะครับขวดหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ จำราคาไม่ได้อะ <laughs> อันนี้ที่เขาส่งมาให้ผมรีวิวนะผมก็ไม่ได้จำราคาอะไรเท่าไหร่ ก็ ไม่เป็นไรก็อยู่ประมาณ200 200ต้นๆนี่แหละครับ200กว่า ผมไม่ว่า200เท่าไหร่ ก็ลองดูนะครับสำหรับ What's the JUICE หรือร้อยกว่าผมไม่รู้นะ ลองไปหา search ในละกันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับ เว็บ สำหรับตัวลิงก์ของเพจเขานะเพจ What's the JUICE เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับพี่ๆน้องๆใครคนไหนชอบก็ลองดู น้ำยาดีฝีมือคนไทยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสำลีก่อนพอดีผมเตรียมอะตอมมาแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนสำลี เอ้ยยังไม่ ได้ใส่สำลีคือ ก่อนหน้านี้มันดูด กลิ่นอื่นอยู่ไง คือถ้าผมจะเทสผมก็ต้อง สำลีใหม่ๆเลยดีกว่า ผมใช้คอยเก่านะ แล้วผมจะใช้สำลีตัวนี้อันนี้ Native นะ ใช้อะตอมฮาร์ดลี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ให้มันใสๆหน่อย สำลีดีๆมีหลายตัวนะอย่าง Native อย่างของSuper Cotton Kendo แล้วก็ เบคอนหลายๆตัวผมก็ลองใช้มาแหละแต่ว่าที่ใช้ประจำก็จะเป็น Kendo Native Super Cotton ประมาณนั้นที่ผมใช้นะเห็นมีเพื่อนๆน้องๆคำถามแต่ว่าโดยหลักๆก็คือ โดยส่วนตัวผมจะชอบ Kendo นิดนึง คือ เขาอุ้มน้ำยาดีอะ Kendo แต่หลายๆตัวก็ดีแหละก็ขึ้นอยู่กับ feel ของเพื่อนๆว่าจะชอบแบบไหน จริงๆแม้แต่สำลีลิอีก็ยังผมก็ยังชอบเลย มันถูกไง90 บาทมันใช้ได้ มันขึ้นอยู่กับบิวอะ เราจะใช้สำลีแบบไหน ก็ลิอีผมก็ชอบ ยังไม่หมดลิอีนี่ผมใช้ได้นานเลย แต่บางทีแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยน feel อะไรเงี้ย ลิอีผมยังไม่หมดเลยลิอี92ซื้อร้านบูธเนี่ย บางมีอยู่ช่วงนึงผมซื้อทีโอ้โห2ห่ออยู่ได้ 4-5 เดือน 3-4 เดือนโอ้ คุ้มเลยลิอี แต่อันนี้ก็คือเราก็อยากจะใช้สำลีดีๆเนาะเพราะลิอีเนี่ยบางทีมันไหม้มามันก็แสบคออะไรเงี้ย เราก็อยากจะใช้สำลีแบบดีๆบ้างอะไรเงี้ยก็ดีต่อสุขภาพเราครับสำลีหลายๆตัวแต่ลิอีก็ถือว่าเป็นสำลีที่ดีนะ ก็ลองดูนะอ่ะ จัดสำลีเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะทำสำลีให้มัน เข้ารูปเข้ารอยนะ อ่ะ Apicot นะ ก็คือมันเป็นกลิ่นบ๊วยชื่อของมันแปลความหมายนะเดี๋ยวเรามาลอง feel กัน เป็นสายผลไม้นะ steep 15 วันครับ แต่ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนแบบว่าซื้อมาแล้วอยากให้กลิ่นมันเข้มขึ้นรู้สึกว่าอยากจะให้มันนัวขึ้นก็ steep ต่อได้นะครับเขาไม่ได้ห้ามคือเขา steep ให้แล้ว15วันหลังจาก15วันคุณจะ steep ต่อก็เรื่องของคุณนะครับคือใครชอบแบบอยากนัวมากขึ้นอยากอะไรมากขึ้นก็แล้วแต่เลย นะครับ เป็นน้ำยาไทยที่ ดีแบรนด์หนึ่ง What's the JUICE ผมก็ยังไม่ได้ลองมากนะ แต่มาลองมันก็คือเหมือนกลิ่นบ๊วยนั่นแหละแต่ว่า มันประมาณแบบบ๊วยสดอะ ความรู้สึกคือถ้าหากว่าใครเคยกินบ๊วยเนาะถ้าผมอธิบายแบบสไตล์ผมนะผมไม่เคยกินบ๊วยสดไง ลูกบ๊วยสดๆแต่ผมรู้สึกว่าผมเคยกินผลไม้ประมาณเนี้ยกลิ่นมัน คือถ้าบ๊วยสดเนี่ยผมเคยกินบอกว่านึกไม่ออกอะแต่ถ้าบ๊วยดองเค็มบ๊วยแช่อิ่มเงี้ยหรือบ๊วยหวานเงี้ยกินประจำเลยสมัยเด็กๆสมัยก่อนนะมันก็แบบ เราก็ไม่ค่อยชินกับกลิ่นนี้เท่าไหร่ โดยรวมๆแต่มันก็มีกลิ่นความเป็นบ๊วยอยู่แหละเพราะความรู้สึกแบบ พอดูดแล้วเป่าออกมามันแบบ มันก็มีความ เหมือนบ๊วยนะ แล้วเขามีกลิ่นอมซ่อนเปรี้ยวอ่ะ ผมไม่รู้ว่า เขาใส่อะไรไปคือมันมีกลิ่นอมซ่อนเปรี้ยวตัดกันอยู่ มันเป็นมิติอ่ะผมบอกตรงเลยแต่ผลไม้เนี่ย ผมก็ทำน้ำยาเองอยู่เนาะการสร้างมิติผลไม้เนี่ย เป็นอะไรที่ท้าทายมาก มันท้าทายยิ่งกว่าขนมอีกความรู้สึกผมนะ เพราะบางทีน้ำยาเย็นเนี่ยมันข้อเสียของน้ำยาเย็นก็คือความเย็นมันทำให้เรา แยกมิติลำบาก คือในสายผลไม้นะ ถ้าทำไม่เย็นเนี่ยเราจะรู้สึกแบบ ยังพอรับรู้สึกถึงมิติมันได้แต่เนี้ยมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นดอกอะไรสักอย่างนึงผมก็ลองถามเขามันมีกลิ่นดอกอะไรไหมเพราะว่ารู้สึกหน้าก็เขาก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นดอกชบา นะมันเป็นกลิ่นดอกชบา ซึ่งมันจะทำให้รู้สึกแบบสดชื่นอ่ะ ถ้าสมมติว่าดูดแบบยามเช้าอ่ะ ยามเช้าตื่นมางงเงียขี้ตางึงงังงึงงังอยู่เลย โดนสักปื้ดถึงก็สดชื่นเลย เย็นระดับกลางนะ แล้วก็จะมีกลิ่นเปรี้ยว น่าจะเป็นคือผมถามเขาเขาก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นของโยเกิร์ต นะน่าจะเป็นกลิ่นของโยเกิร์ตเพราะกลิ่นโยเกิร์ตมันจะออกเปรี้ยวๆเขาจะมีผสมปนปลายๆอยู่ นะแล้วก็จะมีกลิ่นของผลไม้บางตัวก็คือมะม่วงแต่ผม ความรู้สึกผมจับมะม่วงไม่เจอ แต่จับกลิ่น Apicot ได้ชัดเลย จริงๆแต่ว่ากลิ่นที่ดีนะอร่อยแล้วก็หวานน้อย อีกแล้วคือเขาไม่หวานมาก อาจจะเป็นเพราะอะตอมด้วยผมด้วยหรือเปล่าไม่รู้ผมใช้ฮารารี่นะ มันก็ ไปใช้อะตอม ตัวอื่นอย่างเมื่อวานผมก็ใช้อะตอมของ วอฟนาโนมันก็ออกหวานได้นะ แต่พอมาใช้ตัวนี้มันก็เหมือนกับแบบไม่ได้หวานมาก แต่กลิ่นมาชัด ก็คือใช้ปกติอะตอมปกติเนี่ยมันจะออกแบบ เป็นกลิ่นบ๊วยแหละ แล้วก็จะมีกลิ่นอมเปรี้ยวอยู่หน่อยๆ กลิ่นอมเปรี้ยว ครึ่งๆไปอะแล้วก็จะมีกลิ่น เหมือนกลิ่นดอก คือบางทีผมทายนึกว่ามิ้นท์เลยนะแต่มันไม่ใช่มิ้นท์เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นดอกชบา เขาบอกมันก็ดูดแล้วสดชื่นดีใครที่ชอบแบบว่างงเงียขี้ตาตื่นเช้ามาโดนสักปื้ดสองปื้ดอยู่เลยเนี่ย ชอบมาก คือกลิ่นนี้มันแบบ ดูดแล้วเพลินอะแล้วจริงๆผมเคยได้ลองชิมน้ำยามาเลกลิ่นนี้มา มันก็ประมาณนี้คือแบบ ผมว่าไม่แพ้น้ำยามาเลไม่ใช้น้ำยานอกอะ คือถ้าคนไทยต้องการที่จะแบบดูดของไทยดีมีเยอะนะ พัฒนา คุณอยากจะให้น้ำยาไทยดีคุณต้องอุดหนุนน้ำยาไทย เพื่อให้คนไทยเนี่ยเขาสามารถมีกำลังที่จะพัฒนาซื้อหัวกลิ่นใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆปรับปรุงได้เรื่อยๆคือจะถามว่าคนคนหนึ่งอยู่ดีทำน้ำยาตูมแล้วปรับปรุงเลยทีเดียวเนี่ย มันก็ยากอะครับยากที่จะมาปรับปรุงเพราะว่า น้ำยา หลายๆแบรนด์บางแบรนด์ก็ ทำล้มเลิกไปละเพราะคือเขาทำออกมาแล้วมันไม่มีคนซื้อเขาทำแล้วเขา อาจไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบ เจ๊งๆกันไป แต่อันนี้คือแบรนด์นี้เขาค่อนข้างจะอยู่มานานแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมากี่ปีแล้วอะแต่ไม่ได้ถามแต่ว่าโดยรวมๆแล้วผมบอกว่าน้ำยาเขาดีมาก ก็ใครชอบก็ลองดู นะ ใครชอบก็ลองดูเพราะว่า เขาเป็นน้ำยาที่ดีน้ำยาตัวนี้เนี่ยกลิ่นจะออกใสๆเนาะ ลืมชิม แตะนิ้วชิมหน่อย มันก็กลิ่น Apicot อะไร แต่เขาคือเวลาชิมเนี่ยมันจะมีลักษณะของนิก ยันๆหน่อยเวลาชิมนะ หวานไม่มากหวานน้อย หวานน้อยหรือถ้าเทียบกับหลายๆตัว นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอะตอมด้วยผมว่ามันขึ้นอยู่กับอะตอมขึ้นอยู่กับบิว ของแต่ละตัวด้วย ของแต่ละอะตอมด้วยนะว่าดึงหวานดึงอะไรได้หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานผมชิมอีกตัวหนึ่งมันก็ หวานน้อยเหมือนกัน แต่พอ มาดูกับอะตอมนั้นมันออกหวานได้ ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับอะตอมแต่ละตัวแต่ตัวนี้ก็หวานน้อย ก็ถือว่าจัดได้อะ เด็ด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  ใครชอบก็ลองดูครับ กลิ่น The Juice ตัวนี้เป็นกลิ่น บ๊วย เลยฮะ ออกบ๊วยมีกลิ่นอมเปรี้ยวหน่อยๆน่าจะเป็นกลิ่นของโยเกิร์ตที่เขาบอกมาแล้วก็จะมีกลิ่นของ ดอกชบา ที่เขาบอกแต่บางทีผมชิมแล้วผมรู้สึกมันคล้ายๆมิ้นท์เนาะ มันอาจจะใกล้เคียงกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่หอม กลิ่นนี้หอม และนัว คือเป็นกลิ่นเด็ดอะครับก็ลองดูถ้าใครชอบผมบอกตรงว่าตัวนี้ไม่เก๊นะถ้าใครชอบแบบสายผลไม้น่าจะชอบ เย็นกลางๆไม่เย็นมาก ดูดได้สบายๆลื่นๆครับ แต่ผมก็คงไม่ได้ดูดบ่อยอ่ะเพราะว่าดูดบ่อยเดี๋ยวต่อมทอนซิลผมอักเสบ <laughs> แต่ว่าถ้าใครชอบก็หลายๆคนอาจจะชอบนะครับก็ลองดูผมก็โอเคครับก็คือดูดได้คือได้บ้างแต่คงไม่ถี่มากนะสำหรับตัวผมนะไม่ได้สำหรับคนอื่นซะทีเดียวสำหรับตัวผมคนเดียว ก็ลองดูครับตัวนี้ถือว่ากลิ่นดีกลิ่นชัด เป็นแบบกลิ่น Apicot อมเปรี้ยวนิดๆนะแล้วก็จะมีกลิ่นดอกชบาที่เขาบอกมา อ่อนๆนะส่วนตัวอีกตัวหนึ่งเขาบอกมาแต่ผมจับความรู้สึกไม่ได้เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะความเย็นมันพาไปหมด คือน้ำยาเย็นนะเวลามันเย็นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมัน ทำให้จับมิติยากอ่ะ แต่อร่อยหอม หอมเลย นะครับใครที่ชอบก็ลองดู อร่อยครับตัวนี้ What's the JUICE นะครับก็หวังว่าคงจะเป็น แนวทางตัดสินใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนดูนะครับ ก็ลองดู นะครับเดี๋ยวผมแปะเพจลิงก์ให้ทางให้ของทางเพจเขาให้นะครับถ้าชอบก็ลองดู ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตัวนี้ อร่อยเด็ด ก็ลองดูครับ ถือว่าเป็นน้ำยาที่เด็ด พอสมควร ก็เย็นหน่อย นะครับก็ใครที่ชอบก็ลองตัดสินใจดูนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการพัฒนา หรือนำสิ่งใหม่ๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆในครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ